เป็นสะเก็ดเงินมาห้าปีเป็นที่หัวค่ะจะคันมากเลยคันจนแบบแทบจะทนไม่ไหวอะค่ะยิ่งเกายิ่งลามโอ้ยทั้งหัวเลยค่ะจงต้องโกนหัวเลยค่ะไปซื้อของอะไรเงี้ยเขาหาว่าเราเป็นมะเร็ง
เพราะส่วนมากผู้ป่วย
ชื่อสริญญาสำเนียงงามชื่อเล่นชื่อเล็กค่ะอายุห้าสิบแปดปีเป็นสะเก็ดเงินมาห้าปีค่ะอาการเริ่มแรกก็เป็นที่หัวค่ะจะคันมากเลยคันจนแบบแทบจะทนไม่ไหวอะค่ะ ก็ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินก็รักษากับหมอไปเป็นปีค่ะก็ไม่หายหมอบอกว่าโรคนี้รักษาไม่หายได้แต่ทุเลาลงอย่างเดียวก็ให้ยากินยาทามาก็ไม่หายก็เลยไปหาหมอมาหลายที่ไปทั้งโรงพยาบาลไปอะไรเงี้ยใครว่าดีที่ไหนก็ไปหาหมดเลยค่ะก็แค่ทุเลาลงบ้างนิดหน่อยเขาบอกว่าเหล้าเบียร์อะไรห้ามกินอย่างอื่นกินได้หมด โรงพยาบาลบอกกินแล้วก็คันมากเลยคันจนแบบแทบจะทนไม่ไหวเลยอ่ะยิ่งเกายิ่งลามค่ะโอ้ยทั้งหัวเลยค่ะลามมาจนแบบตรงกรอบหน้าเงี้ยลามเป็นทั่วเลยจนต้องโกนหัวเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นสะเก็ดติดอยู่ที่ผมมันดูแล้วเหมือนคนสกปรกอะค่ะเต็มไปหมดเลยหวีก็ติดร่วงเต็มบ้านไปหมดเลยอะเพราะว่าต้องสระผมแทบทุกวันนะคะต้องสระทุกวันแล้วผมยาวมันก็แบบแห้งช้าก็เลยตัดสินใจโกนเลยดีกว่าโกนมาสองสามรอบอะค่ะอายเขาก็อายไปซื้อของอะไรเงี้ยเขาหาว่าเราเป็นมะเร็งใช่เขานึกว่าทำคีโมมาทั้งแฟนทั้งลูกใช้ทายาหมดให้ดูให้ทายาอะไรเงี้ยซื้อยามาก็มาให้เขาทาตลอดเลยเขาก็ช่วยทำทุกอย่างอันไหนดีเขาก็ช่วยแนะนำเอ่อไปซื้อนู้นมาทาที่ซื้อนี่มาทาที่ก็ไม่หายค่ะก็เหมือนเดิม
เพราะส่วนมากผู้ป่วย ใช่ไหม เอามาลอง
เปิดเจอบอกเออน่าลองดูลองดูดีกว่าแต่แรกก็คิดว่ามันแพงนะคะแฟนบอกว่าพันสองถ้าเกิดหายนี่ก็ถือว่าไม่แพงนะกินได้ถ้าหายก็บอกอย่างเงี้ยแล้วก็กินไปเช้ากับเย็นกินไปสักพักสิบกว่าวันรู้สึกมันเห่อขึ้นนะคะก็โทรไปถามเขาว่าทำไมพี่ถึงขึ้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันจะขับโรคออกมาเป็นแป๊บเดียวค่ะพอเจอจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆมันก็ไม่คันแล้วค่ะเริ่มแบบคันน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็เริ่มจางไปเรื่อยๆค่ะดีที่เขาบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันจะเห่อทีมงานเขาแนะนำดีมากเลยแล้วก็ดูไลฟ์สดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าจากกินที่กินสองซองให้เหลือหนึ่งซองก็เรื่องงดอาหารนะคะงดไอ้ที่แบบว่าของหมักของดองของหวานแต่เป็นคนที่แบบชอบกินของหวานด้วยอะไรเงี้ยบางทีก็แอบกินบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังหายค่ะแล้วก็นอนดึกด้วยตอนก่อนนั้นเคยขายของแล้วขายกลางคืนน่ะกว่าจะกลับบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็เลยไม่หายสักทีแต่ตอนหลังนี่เรื่องมีโควิดก็เลยไม่ได้ไปขายของก็เลยรักษาตัวได้เต็มที่ค่ะแล้วก็ออกกำลังกายมั่งอะไรเงี้ยค่ะประมาณ
อืม ที่กิน อืม อืม
สองสาม เดือนก็เริ่มยุบแล้วค่ะ
จากที่เห่อสุดๆเราก็พลิกกลับมาเลยนะฮะคืองดอาหารแสลงนอนหัวค่ำ
ค่ะ
กินเอนไซม์วันละหนึ่งซอง ทีนี้อาการเป็นไงมั่ง
ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
เริ่มดีขึ้น
เริ่มแบบไม่คันแล้วค่ะที่เป็นสะเก็ดสะเก็ดตามหลังตามอะไรเงี้ยค่ะมัน
ครับ
มันออกยากมากเลยนะมันเหนียวมากเลยไม่ค่อยออกก็เลยใช้วัสลินทาทาทาแล้วก็เริ่มหลุดออกหลุดคันหัวมากๆก็มือลูบเอาค่ะใช้ใช้แชมพูของเด็กอะค่ะ
โอ้ ประเภทไหน อ๋อ
ไอ้ที่แบบไม่มีสารเคมีแล้วก็ใช้ยานวดใช้พวกมะพร้าวอะไรเราก่อนเราใช้น้ำมันมะกอกด้วยน้ำมันมะพร้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ที่แบบใช้แบบเน้นธรรมชาติ
เรื่องต่อ อ๋อ พอศีรษะเริ่มหายมันก็จะไปโผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนี้เออ
ตรงอื่นใช่ใช่ค่ะ ขึ้นมาตรงแผลที่ตรงที่ว่าเป็นตรงหน้าท้องอะจ้ะ
อ่าฮะ
มันขึ้นเกิดขึ้นมาเองอีก
อ่าฮะ
อีตรงนั้นก็รักษาอีกประมาณเป็นเดือนกันกว่าจะหายค่ะ
อ๋อมันจะ
ต้องใช้วัสลินทาตลอดแต่ปัจจุบันนี้หายเกลี้ยงแล้วไม่มีเหลือค่ะไม่เครียดค่ะอย่าไปเครียด
อืม พยายาม ควบ
กินวันละซองทุกวันกะว่าจะกินไปตลอดอ่ะกลัวกลับมาเป็นอีกเพื่อนๆที่เป็นสะเก็ดเงินอย่าอย่าท้อนะคะสะเก็ดเงินนี้รักษาได้นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องทำตามเขาแนะนำมาเคร่งครัดเรื่องอาหารเรื่องการนอนอย่าเครียดออกกำลังกายรับรองค่ะหายไว
เจนี่ฟู้ดสู้เคียงข้างคุณทุกปัญหาสุขภาพ